จิตที่มารับรู้ทั้งสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะเนี่ยนะเอาเอาแบบพวกเราเราทั้งหลายเนี่ยคือ อกุศลจิตสิบสอง เนี่ยนะกับมหากุศลแปด พวกเราเรานะถ้าพระอรหันต์ก็ มหากิริยา แปดทีนี้ถ้ามหากิริยาถ้าเป็นญาณสัมปยุตนั้นเรียกว่าสัพพัญญุตญาณแต่ของพระพุทธเจ้านะ ก็เป็นสัพพัญญุตญาณนั้นจิตเหล่านี้จะรู้ทั้งบัญญัติกับ ปรมัตถ์ ทีนี้ก็มาแยกจิตอีกครั้งหนึ่งว่า นะ โลอกุศลจิตสิบสอง ประกอบไปด้วยโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง มหากุศลแปดนั้นก็แบ่งออกเป็นอย่างละสี่คือประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะ มีปัญญาสี่สี่ดวงไม่มีปัญญา อีกสี่ดวง มหากิริยาก็แบ่งว่ามีปัญญาสี่ดวงกับไม่มีปัญญาอีก สี่ดวง ย้อนมาหาโลภะมูลจิตแปดก็ยังแบ่งไปอีก แบ่งเป็นว่ามีทิฏฐิ ประกอบเนี่ยสี่ดวง ไม่มีทิฏฐิอีกสี่ดวง ไม่มีทิฏฐิประกอบอีกสี่ดวง อ่ะนะก็แยก เพราะฉะนั้นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยวงแคบเหลือแค่ โลภะมูลจิตทิฏฐิคตะ สัมปยุตสี่ดวงขณะที่จิต เป็นโลภะมูลจิตทิฏฐิคตะสัมปยุตสี่ดวงไม่ว่าจะรู้อะไรก็ช่างอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ จะรับรู้บัญญัติหรือมันจะรู้ปรมัตถ์มันจะรู้อะไรก็ช่างถ้ารู้ด้วยจิตสี่ชนิดนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ทีนี้ถ้าสัมมาทิฏฐิล่ะ ถ้ารู้ด้วยปัญญาคือมหากุศลญาณสัมปยุต ถ้ารู้ด้วยมหากุศลญาณสัมปยุตมันจะรู้บัญญัติมันจะรู้ปรมัตถ์ก็ช่างก็เรียกว่ามี มีปัญญาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามที่ว่าเห็นหนังสือเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเป็นศัพท์ที่อธิบายยาวเช่นนี้แหละ คือบอกว่าถ้าคุณรู้ด้วยถ้ามีหนังสือเป็นอารมณ์ด้วยโลภะมูลจิตสี่ดวง ขณะนั้นคุณเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามีมหากุศลญาณสัมปยุตประกอบสี่ดวงขณะนั้นคุณเป็น สัมมาทิฏฐิแต่ในขณะเดียวกันจิตอื่นๆไม่มีทิฏฐิประกอบเลย อกุศลอื่นๆนะเช่นโทสะสองโมหะมูลจิตสองหรือ โลภะทิฏฐิคตาวิปยุตเนี่ยนะสรุปว่าจิตแปดดวงที่เหลือเนี่ย ไม่มีทิฏฐิประกอบเลยในอกุศล เพราะฉะนั้นเห็นหนังสือรู้ว่าหนังสือขณะนั้นโทสะอันนี้ก็ไม่มีทิฏฐิอะไร ไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ก็รู้ว่าเป็นหนังสือแต่ไม่ชอบอะโทสะ